วันนี้เราจะมาหยอดยางกันครับผมยางสอย ยางสามมีดครับผมเรามาดูผลงานว่ามันออกไหมครับผม ต้นนี้เรากรีด3ถ้วยเลยนะครับผมกรีด3หน้า เพราะยางเราใกล้โค่นแล้วนะครับผม ดูครับมีดหนึ่ง มีดหนึ่ง อันนี้ถ้วย1ลิตรนะครับผมเกือบเต็ม อันนี้ ถ้วย2ลิตรครับผมเกือบเต็มเหมือนกัน อันนี้ ถ้วย1ลิตร ได้นิดหน่อยครับผมหน้าที่3หน้าล่างมันไม่ค่อยออก ทีนี้เรามาสาธิตดูการหยอดยางกันนะครับผม เรามาสาธิตการหยอดยางนะครับผม หยอดยังไงให้แข็งนะครับผมเทน้ำกรดเข้าไปก่อนครับ มืออีกมือหนึ่งไม่ว่างครับผมใช้โทรศัพท์อยู่ เทน้ำกรดเข้าไปก่อน แล้วเราก็มาคลนกันครับผม คลนไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะยางเรา มันออกเยอะครับผมน้ำเลี้ยงมันก็เลยเยอะ ทำให้เราต้องคลนนานๆครับผม พอ คลนให้ทั่วนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาเป็นการอัดถ้วยนะครับผม คือเอา ยางอัดถ้วย อัดทับกัน ให้เป็นยางก้อนถ้วยนะครับผม ยางแน่นแล้วครับผมแป๊บเดียวเองครับผม เปอร์เซ็นต์ยางก็ดีครับผมยาง1,600ถ้วยกันครับผม เวลาอัดถ้วยแล้ว ยางค่อนข้างแน่นนะครับผม ดูยาง แน่นมาก ยางสามมีดนะครับผม อัดถ้วยนะครับผม เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ